สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผมเป็นไงวิวนี้ไม่เคยเจอดิ คลิปนี้จะพาเพื่อนมาดูครับว่า3สิ่งสำคัญที่มันทำให้ผักสลัดแล้วเนี่ยเจริญเติบโตได้ ดีเจริญเติบโตได้ดีเลยนะครับมีอะไรบ้างแล้วทีเนี้ยแต่ละอย่างแต่ละอันเนี่ยรายละเอียดมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ดูในรูปแบบของผมเนาะผมทำผักไฮโดรมาตั้งแต่ปี 2017 ครับก็ไม่วัดค่าน้ำไม่วัดค่าปุ๋ยใช้น้ำธรรมชาติเนี่ยฮะในการปลูกลูกสวนน้ำประปาน้ำบาดาลก็ปลูกโดยไม่ต้องวัดค่าเติมปุ๋ยครั้งเดียวแล้วเก็บผักขายแค่นั้นครับลูกค้าผมก็คือร้านอาหารญี่ปุ่นโรงแรม5ดาว ก็หลักๆตอนนี้ก็แค่นี้ฮะก็ทำไม่ทันเลย ก็หนักใจพวกลูกสวนด้วยครับเพราะวันๆก็โทรไปเร่งอยู่ในไลน์กลุ่มผมนี่ <laughs> ผักโตยัง <laughs> วันนี้จะพามาดูครับว่า3สิ่งสำคัญที่มันทำให้ผักเราโตได้เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วของเราที่เราทำอยู่เนี่ย มันมีตัวไหนขาดตัวไหนเกินตัวไหนไม่มีมาดูครับขออนุญาตสลับกล้องครับผม ช่วงนี้บ้านผมฝนไม่ตกแล้วนะครับแต่น้ำท่วม ไอ้ที่ท่วมนี่ไม่ใช่เพราะฝนนะครับ ผมอยู่ท้ายอ่างครับอ่างห้วยตลาดบุรีรัมย์ครับเปิดน้ำมาให้ผมตอนที่ผมไม่ต้องการไม่ใช่ผมคนเดียวนะคนอื่นก็ไม่ต้องการหรอกช่วงนี้เปิดไอ้ช่วงที่อยากได้ไม่เปิดบ่นหน่อยนี่มาดูครับ เหตุผลที่จะทำให้ผักเราโตได้เนี่ยมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยแน่นอนครับปุ๋ย แต่ละเจ้าต่างกันวิธีการต่างกันของผมไม่วัดค่าน้ำไม่วัดค่าปุ๋ยเติมครั้งเดียวเก็บผักขายแค่นั้น ทีนี้ปุ๋ยของผมเนี่ยก็คือแต่ละฤดูเนี่ยผมก็ขยับบวกขยับเพิ่มขึ้นลงได้ ต่อมาปุ๋ยแล้วตอนแสงแดด แดดขนาดไหนดีแต่ละคนแต่ละพื้นที่ต่างกันเนาะบางคนปลูกแดดร้อยพี่ไปปลูกแดดร้อยปลูกได้ไหมปลูกได้ถ้าจะปลูกแดดร้อยเราต้องอนุบาลต้นพันธุ์เนี่ยตั้งแต่คีบลงฟองน้ำก็ให้เขาอยู่สภาพแวดล้อมที่เป็นแดดร้อยไปเลยแล้วก็ ย้ายมาก็เป็นแดดร้อยเขาก็อยู่ได้ปกติครับแต่ว่าแดดร้อยกับใต้สแลนเนี่ยมันต่างกันก็คือผิวของผักสลัด นี่ฮะ ผิวจะต่างกัน มันจะนวลต่างกันมันก็เหมือนคนนะฮะอย่างผมดูผิวผมให้ดำปีเลยเนี่ยอยู่ตากแดดโหฝรั่งทำนาทำสวนไม่ใส่เสื้อแขนยาวไม่ใส่ถุงมือ ดำครับแต่เพื่อนๆที่ดูคลิปผมหลายๆคน อยู่ออฟฟิศปลูกผักเป็นแค่รายได้เสริมวันละ500 700 300 100แล้วแต่ผิวเพื่อนจะสวยกว่าผมไม่ดำเหมือนผมนะ เพราะว่าเพื่อนๆไม่เจอแดดเหมือนผมผักสลัดก็เหมือนกัน ถ้าเกิดอยู่ใต้สแลนเนี่ยแสงที่ผ่านมาหาเขาเนี่ย ผ่านสแลนก่อนแล้วมาหาผักเนี่ย ผิวจะสวยกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับเวลาไปวางใกล้กันเนี่ยโอ้โหมันต่างกันเลยนะเหมือนผมทำสวนกับเพื่อนอยู่ออฟฟิศนี่เลยผิวต่างกันเลยใครจะดูผมว่าผมดำต่อมาแสงเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยใช้เท่าไหร่ดีฝั่งซ้ายทิศตะวันตกตะวันออกฝั่งขวาทิศตะวันตก แดดทิศตะวันออก มันไม่แรงเท่าแดดตะวันตกดังนั้นทิศตะวันออกผมจะเปิดโล่งโรงใหม่ๆผมเนี่ยจะเปิดโล่งเลยแต่ฝั่งทิศตะวันตกเนี่ย ผมใช้สแลนช่วยด้วยเพราะแดดตะวันตกเนี่ยมันแรงครับเพราะว่าแดดช่วงบ่ายมันแรงมาก แดดที่จะส่องผ่านมาโดนผักเนี่ยควรผ่านสแลนครับสแลนเท่าไหร่ดี สีเงินสีดำสีขาวสีเขียวสีไหนดีพี่ ผมส่วนตัวผมนะผมอยู่บุรีรัมย์ซึ่งบ้านผมความร้อนเนี่ยผมไม่อายใครบุรีรัมย์คือเมืองตำน้ำกินมันร้อนแรงจนต้องไปตำน้ำกินนั่นคืออดีตและสิ่งที่เขาเล่าต่อกันมาดังนั้นบ้านผมความร้อนในที่หนึ่งถ้าแถวระยองเพื่อนๆคิดว่าร้อนผมเคยไปสัมผัสครับ ร้อน สู้บ้านผมแทบไม่ได้นะครับที่นั่นยังมีลมทะเลบ้านผมไม่มีนะครับ ทีนี้สแลน ผมขอเป็นสีเขียวครับ จะถัก1ถัก3ก็แล้วแต่เพื่อนๆครับ60กับ50ตัวไหนดี สีเขียว60กับสีดำ50นะ สีเขียว60สว่างกว่าสีดำ50ผมดูจากโรงผมตรงนู้นถ้าเพื่อนๆดูที่ผมบ่อยๆก็จะรู้ ถ้าใช้หนากว่านี้นะพี่ได้ไหม ไอ้หนาขนาดไหนนะมันก็ใช้ได้แต่ผักมันไม่สวยนะสิ เขียว60จะสามารถใช้ได้ทั้งปีหรือ50ก็ได้จะใช้ได้ทั้งปี กางไว้ตลอดเว้นแต่ฤดูฝนก็นี่ พลาสติก ทับไปเลยครับทับสแลนไปเลยอย่างนี้แค่นี้ แค่นั้นเลยครับ แต่ถ้าไม่ใช่ฤดูฝนผมก็จะ เอาเจ้านี่ออกเพราะว่าการที่มีพลาสติกด้วย หน้าร้อนบ้านผมมันร้อนโหดร้ายมากครับถ้ามีพลาสติกอยู่ด้วยเนี่ยโอ้มันยิ่งจะเพิ่มความร้อนสะสมมันจะร้อนมากผักผมไม่ไหวผมก็รื้อออก ตรงนี้แตกต่างกันนะครับแต่ละพื้นที่ก็ฟังผมไปดูเอาเป็นแนวทางแล้วกัน ส่วน สีของสแลนสีขาวสีเงินบ้านผมไม่ผ่านครับมันร้อนมากมันร้อนเกินฤดูร้อนบ้านผมมันร้อนโหดร้าย ใช้ไม่ได้สำหรับผม ผักไม่ผ่านมีดำกับเขียวเมื่อก่อนใช้ดำนะครับตอนแรกๆปลูกใช้ดำหมดเลย แต่มีโรงหน้าบ้านที่ผมชอบทำคลิปชอบทำเป็นหน้าปกเนาะไอ้รูปโรงเก่าผมเป็นคนไม่ค่อยถ่ายรูปเนาะผมก็จะเอารูปเก่ามาทำปกเพื่อนก็รู้อยู่แล้วว่าเนี่ยถ้าปกแบบนี้ตัวหนังสือแบบนี้สวนผมแน่นอนผมทำคลิปแบบนี้แน่นอนแล้วทุกคลิปแทบทุกคลิปผมจะไม่ลืมบอกวันที่ว่าผมทำวันที่นี้นะช่วงนี้จะได้รู้ว่าเฮ้ยช่วงนี้อากาศเป็นอย่างนี้สภาพผักอย่างนี้ไม่ใช่ทำคลิปเฉพาะช่วงผักสวยมันก็มีช่วงผักไม่สวยผมก็ทำผมไม่อายว่าผมทำผักขายมันคืออาชีพผมแต่ผมก็มานะ อะไรนะ แชร์ประสบการณ์เพื่อนๆดูทีนี้สแลนพอผมเปลี่ยนเป็นสีเขียวสภาพแวดล้อมเหมือนกันแต่สีเขียวกับสีดำแตกต่างกันเลยสีเขียวสวยกว่าเยอะเลย ผักแข็งแรงกว่าโตกว่าสวยกว่าซึ่งมันดีกว่าเลยอ่ะ ผมก็เลยเน้นสีเขียวเป็นหลักถ้าถามผมผมตอบสีเขียวไม่ลังเลครับไม่ต้องคิดมากเลย ต่อมาปุ๋ย แสง ที่สำคัญที่สุดครับลมอันนี้เพื่อนๆอย่ามองข้ามนะ ลมเนี่ยมันเป็นตัวแปรสำคัญเลยนะครับว่าจะกำหนดว่าผักเราเนี่ยจะโตหรือไม่โตเพื่อนๆสังเกตได้ว่าโรงผักของเพื่อนมันจะมีบางมุมที่อับ สมมุติว่ามุมนี้อับไอ้ตรงกรีนโอ๊กเนี่ยอุ้ยอับเหลือเกินมุมนี้อับมากเลยพี่ มุมอับเนี่ย สิ่งที่จะตามมาก็คือผักจะไม่ค่อยโตแคะเกร็นเชื้อโรคก็มาหนอนแมลงก็ชอบมาเพราะตรงนั้นน่ะมันไม่มีลมพัดผ่านซึ่งถ้าไม่มีลมพัดผ่านเนี่ย มันจะอับจะชื้นโรคก็เป็นง่ายความชื้นมาก็เป็นราใบจุดพอถึงหน้าร้อนลมไม่พัดผ่านตรงนั้น ก็ไปเป็นเพลี้ยไฟอีกโอ้ปวดหัวจริงๆเลยกับไอ้มุมตรงนี้นั่นคือมุมที่มันอับไม่มีลม ผมจะบอกว่าลมสำคัญมากอย่างของผมเนี่ยโอ้โหลมพัดปลิวสวายถ้าผมเนี่ยผมยาวเนี่ยเหมือนเสกโลโซเมื่อก่อนเนี่ยพลิ้วไหวเลยเนี่ย เพราะว่าอ่ะดูใบกินคอสได้แกว่งโชว์หน่อยนี่เห็นไหมเนี่ยนี่คือลมนะเนี่ยมันก็แกว่งแต่มันอาจจะยังไม่แรงนะแต่ช่วงฝนตกเนี่ยโหลมมาแบบฝาจะปลิวอ่ะอันนั้นก็แรงเกินไปแต่ถ้าเพื่อนๆปลูกเนี่ย ตรงไหนที่มีลมพัดผ่านดีๆเนี่ย ผมเน้นเลยครับว่าถ้าลมพัดผ่านดีๆผักเพื่อนจะสวยมาก โรคแมลงก็น้อยด้วยจริงๆเพราะผมเอาหลักการเนี่ยจากผมทำฝรั่ง ฝรั่งผมอยู่นู่น ไกลๆนั่นเลยฝั่งขวาเป็นไผ่กิมซุงครับไร่กว่า ฝรั่งก็เหลือไร่กว่า ทีเนี้ย หลักการทำฝรั่งผมก็คือทำให้โล่งโปร่งลมพัดผ่านแดดส่องถึงซึ่งมันทำให้ผมทำฝรั่งเนี่ย โดยไม่ต้องใช้สารเคมีเลย มันหลอกลูกค้าไม่ได้ครับว่าเราใช้หรือไม่ใช้คนกินจะรู้ว่าเราใช้หรือไม่ใช้แค่นั้นนะครับ ดังนั้นฝรั่งผมนี่คือยังไงก็ไม่พอกันอยู่แล้วยิ่งช่วงนี้ไม่พอครับเพราะผมมีเวลาห่อ แต่ทีนี้ผมเอาหลักการนั้นมาใช้กับฝรั่งกับผัก เอาหลักการฝรั่งกิมจูมาใช้กับผักลมพัดผ่านแดดส่องถึง โอ้โหแต่ไม่ใช่แดดส่องถึงแบบนี้นะ <laughs> แดดส่องถึงแบบนี้ก็เกินนะครับเนี่ยแดดส่องถึงแบบนี้เกินยังไงพี่มาดู เนี่ยมันติดกับตรงนี้นี่ก็มันติดกับตรงนี้ ขอบใบไหม้สิครับจะเหลือเหรอเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยอันนี้แดดส่องถึงแบบแดดส่องเกิน แต่อย่างน้อยแดดที่ทะลุมาเนี่ยควรจะผ่านสแลนแต่ตรงนี้มันเป็นมุมที่มันไม่ผ่านสแลนเลยเนี่ยมันก็ มีมั่ง สรุปให้ฟังครับ ถ้าเพื่อนจะปลูกผักให้มันโอเคเนี่ย หลักๆคือปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่เราใช้อย่างที่สองก็คือ แดดอย่างที่สามก็คือลมเนี่ยสำคัญมากทีนี้อย่างเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับกล่องอะไรเดี๋ยวผมทำคลิปอื่นเพิ่มดีกว่าเดี๋ยวยาวเพื่อนผมไม่อยากฟังแม่งพูดมากชิบหายอะไรเงี้ยผมก็ไม่พูดมากแล้วแหละแค่นี้ฮะสรุปให้ฟังง่ายๆก็ไปดูและปรับใช้ตรงไหนอับก็ทำไงดีพี่เปิดพัดลมมันก็ไม่อับแล้ว <laughs> เสียวเล่นก็ไปหาทางครับว่าทำยังไงจะให้มันอับหรือไม่ก็ย้ายมุมอับตรงนั้นอย่าไปปลูกขยับไปตรงที่อื่นได้ครับตรงนี้ก็ปรับใช้เอานะครับเพราะมุมที่อับน่ะมันเป็นทั้งแหล่งเชื้อโรคแหล่งแมลงแหล่ง อะไรต่างๆมันจะชอบอยู่ตรงนั้นถ้ามันแดดส่องถึงลมพัดผ่านนี่โอเคหมดเลยดูรากหน่อยไหมมา โอ้ยพี่กินคอสยังไงก็สวยสวยดิกินคอสจะเหลือเลยนี่รากสวยเชียวทางนั้นมาดูเรดโอ๊กดีกว่าต้นไม่ค่อยสวยเลย ง่ายรากสวยนี่ ฟิเล่ ตรงนี้กัน เฮ้ยก็สวยนะเนี่ยไปวัดไปวาได้อยู่ นี่แค่นี้นะฮะเพื่อนๆเวลาดูคลิปผมเดินเปิดดูรากก็ไม่ใช่ว่าดูคลิปตอนกลางวันเครียด เดินลงไปเปิดดูรากเลยกลางวันร้อนๆอย่าไปเปิด มันไม่ดีไม่ต้องไปเปิดกลางคืนติดหลอดไฟเหมือนผมกลางคืนเดินดูผักสบายใจ ตอนเช้าตื่นมาบางคนก็จิบกาแฟบางคนก็ดูดบุหรี่จัดไปครับเราสบายใจตรงไหนเราสุขแบบไหนก็ทำของเราไปอย่าแค่อย่าให้เดือดร้อนคนอื่นแค่นั้นนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ